ลืมอัดด้วย
In 30. Watch my back, pals.
สัตว์เป็นแมทที่รอดมาได้ไงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำลืมอัดอีกแล้ว
ไม่ตั้งใจจะยิง Prowler นะแต่ว่า
มันจำเป็น อย่าง
Ring's close.
ขนาดของแต่งนี่ มีไม่ครบเลย อ้าววงอยู่โน่นนี่วะ
บ้ากูมีระเบิด5ลูกไอ้บ้า
คุยมีระเบิดสักลูก
เยอะไปหน่อยอ่ะนะเอากระสุนก่อน
นี่ไม่มีสักลูก อ้าวเกาะไม่เต็มนี่หว่า
Shields recharging.
ก็วิ่งมาได้ตั้งนาน
ยิงแมงมุมแป๊บได้ปะ
เอางั้นเหรอ อ่ะ
เกาะเพิ่มแล้วเย่ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยได้ของได้ของ ของไม่มี เอาจากแมงมุม อืม จะไปเอาแคร์ไปเกตแล้วอ๋อ จะอยู่ตรงนี้กันไม่ได้นะ อ้าว โดนยิงซะแล้ว
ไหนวะ อยู่บ้านไหนวะพี่เมย์อยู่บ้านนี้เหรอ
อาจจะพี่ไม่เห็นพี่ไม่ได้เป็นคนโดนอะ
Reckon we should head here.
It's go time.
And we've got a whole minute to dodge.
วงมันไปนู่นนะต้องวิ่งนะ
เฮียร่วง
There's an Egypt. Another soft landing.
มันยังหนึ่ง
จริง ฮะ
ยังหนึ่งสองอยู่เลย
เดี๋ยว2%เนี่ยนะ
Watch out here's baddie nearby.
ฮะ
เพิ่งเพิ่ง2%เนี่ยนะ
หนึ่ง หนึ่ง
There's an Egypt.
อ่า ไม่รู้มันเป็นหนึ่งออฟสองอ่ะ
ก็แตกก็แตก
Hooligan on top of us.
ใช่ใช่ ยิงมันเกือบกว่า ก็แตกก็แตกแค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 ก
แตกแล้วใช่ใช่
งานฟัง ใช่ใช่ใช่เข้าเลยเข้าเลย
อ๋อ
น็อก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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดประตู
ข้างหลังพี่เมย์ข้างหลังข้างหลังพี่เมย์
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นพี่คิดเธอชิวก่อน โอ้ยอดคิวเลยกู
อุ้ยขอชิวแบตหน่อยดิ เก็บไม่ทันอ่ะ
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อื ม
Enemy black market here.
ดึงเลยดึงเลย
เหลืออันเดียวเองอ่ะแป๊บนึงนะ
อ่ะอ่ะพี่
Shield bat, let's shift our orbits that way.
คุณ ครับ พี่มีใช้เปล่า
มีมีมีพี่มีมีเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยติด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 
To the top.
อุ้ยเชี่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 ยจ้ะ
เย้
วงวงวง
No.
โอ้ยลืมเก็บกระสุนไอ้บ้าเอ้ยกู
พี่ก็ไม่ได้เก็บ
พี่มี light ammo บ้างไหม
พี่มี200 นัดเองอะ
หนูมี90นัดแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อน แต่หนูยิง Hemlok เอา
อ่ะเฮมล็อก
Heavy ammo here.
ต้องยิงคนหากระสุนแล้วเปล่า
<laughs>
มึงไปทำไฟล์มึงได้หรอ
นะเฮ้ยนี่ไงเสร็จแล้วไหนลองเข้าสิ
แล้วมันยิงกัน
ใช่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 มันยิงกัน
เฮ้ยทางไหนวะ
ทางนู้นทางนู้น เนี่ย
The enemy rather close.
เหรอ
Numpty in our orbit.
เออล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้วล่วงแล้ว
Shields recharging.
เพื่อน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 คานมาคานมาเพื่อน
อืม ลาก่อนทุกคน ลบเกมลงใหม่จ้า
<laughs>
เดี๋ยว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 
ถ้าลบเกมลงใหม่
Shields recharging.
เรายังเล่นไม่ได้นะ
เอาหนึ่งพี่เมย์ถอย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 พี่เมย์ถอยถอยถอย
ถอยไม่ได้แล้ววงมันอยู่ตรงนี้
น็อกน็อกน็อก เอาหนึ่งพี่เมย์เอาหนึ่งมันมีข้างบนพี่มันมีข้างบนเราเสียเปรียบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่เห็นพี่เห็น
On your feet, darling. Plenty of
พี่ชุบได้พี่ชุบชุบ
พี่เมย์วงก็อยู่ตรงนี้นะพี่เมย์พี่เมย์วงอยู่ตรงนี้นะพี่เมย์
ชุบได้พี่ชุบได้ ได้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 
มันก่อแตกแล้วพี่เมย์มันก่อแตกแล้วพี่โอ้เดี๋ยวเฮียเฮียโดนข้างบนอีกแล้ว ไอ้เฮีย
ล่วงล่วงล่วง ล่วงล่วงล่วง
Fantastic.
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
โอ้ยพี่เล่นกับมันอยู่มันอยู่ข้างบนด้วยวอลมอสันน่ะ
ใช่ข้างบนไม่ใช่ข้างบน
<sighs>
เนี่ย
แก๊สแก๊สมาชุบกูได้ไหมเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย
อืม
<sighs>
สี่
หลังหลัง behind behind โอ้โห นึกว่าตัวมัน เอ้ยยังสามตี้อยู่อีกเหรอเนี่ย
ปาระเบิดแก๊สละไอ้เหี้ย
อ้าวมันยังสามตี้อยู่เลยอ่ะ
เอาแล้วโอ้ยมีการ delivery เบคอนด้วยนะ
เอาชิวไงเอาเกาะแดงพี่ไง
ไอ้เหี้ยมันเหลือสามตี้เหรอวะ
อีกตัวอีกตี้นึงน่าจะเศษอ่ะพวกพี่ก็ยิง นั่นแหละมันน่าจะเหลือตัวเดียวเหมือนกันส่วนในบ้านก็สองตัวป่ะ
อืมอยู่บนข้างบนอะ
ใช่พี่ยิงวัดสันอยู่แม่งไม่ร่วงเออเซ็งเลย <laughs> แบบว่ามันกลางกั้นเต็มที่
เหี้ยเพื่อนวางแก๊สรัว
ใช่แต่มันนอกบ้านเนี่ยแหละ แล้วมันอยู่ในบ้านอ่ะ <laughs> ใครจะได้เปรียบล่ะ <laughs> เฮ้ยมึงไม่ได้เอาชิลใหญ่กูมาเหรอ มีตั้งเยอะ
ๆอาจจะเอามาก็ได้แต่มันเปลืองไง
โอ้โหไม่ควรจะเปลืองอะ <laughs> จังหวะนี้ เดี๋ยวตายก็ไม่ได้ใช้นะ เนี่ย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 
จริงตายก็ไม่ได้ใช้นะใช้ไปเถอะ
เออ แค่เดียวแก๊สเหลือแค่สองถัง เฮ้ยในบ้านมันชิวอ่ะไม่ต้องมีวัดสันด้วยอ่ะ ไอ้ฮอริซอนนั่นก็ขึ้นข้างบน
เหี้ย
อ่าแล้วแก๊สอยู่ข้างล่าง <laughs> มันละ เป็นไงว่า แมตช์นี้ใครจะชนะเนี่ย
จะรอดเหรอวะถามจริง
คือฮอริสันอยู่บนสุดเลยอะ โอ้โห มีฮีทชิลไหม
แต่มันก็ปาระเบิดแก๊สได้นะ
มันต้องสู้กันด้วยฮีทชิลแล้ว สู้ด้วยการปั๊มเลือด เอาเนี่ย เอ้ยเฮ้ย มันไม่มีใครออกมาจากบ้านหรอก <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮอริสันยิง วงไปทางนู้นใครออกมาก่อนก็โดน แม่งดูดไว้ก่อนเลยแก๊สจะแก๊สไปสิแก๊ส แก๊สปาทางแก๊สไปจี้ ยิงมัน เออ
เอ อ
เออ
ใครปาตรงนี้วะ
เออปาตรงนี้ไม่ได้นะ พี่พาย เฮ้ยมันโดนมันโดน เออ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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ ย คือมันปาแก๊สไวไปว่ะ
เหลือตัวเดียวพี่
ใช่เหลือตัวเดียวคนละตัว
ไอ้เหี้ยเลือดแล้วเลือดแล้ว
คือไม่เข้าใจมันปาแก๊สตรงนั้นทำไม
ใช่ไม่เข้าใจเหมือนกัน กูไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
<sighs> โอ้โหโคตรเสียดายเลย